วันนี้เราจะมา
วันนี้ เราจะมาเล่นแบบสงครามญี่ปุ่นครับ
มาเข้าเลยเข้าเลย
ญี่ปุ่นกับ
อันนี้เราก็เล่นกับน้องเทเกอร์นะครับ
ผมคือเพื่อนของ เอ้ยผมคือน้องครับ
เฮ้ยเอาอันไหนเอาอันไหน
ผมจะเอา ฐานซีนั่น
เอาเอากดสีแล้วอ่ะ
ก่อนซี
เออมาขึ้นเครื่องบินมาสร้างเครื่องบินมา
ไม่ใช่
เออเทเกอร์สร้างเลย ปิดปิดไม่ซื้อเว้ย เอานั่งสองคนได้ปะ
นั่งได้
โอเคมามามา
เราจะบินไปเลยนะ เล็ง
เออ
เอ้ยเครื่องบินหนูกระตุก
อันนี้ก็เป็นแบบสงครามนะเราต้อง สู้กับฝั่งอเมริกา ได้
เรียกง่ายๆว่าอเมริตุย
เอ้ยข้างหลังข้างหลัง ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
หวังอเมริกาครับ
เอ้ยเอ้ยทีมเรากำลังล่มทีมเรากำลังล่ม
มันแตกแล้วโอ้ย
เฮ้ย ตาย
ไม่นะทุกคน
ตายเลย
เราตายแล้วทุกคน
มามามาเอาเอาอันไหน
หันหัน นี่ หันอะไรก็ไม่รู้
อ๋อ harbor เหรอ อุ้ยเต็มเลยเต็มเลย เชียร์เชียร์เชียร์ล่วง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 
มาเร็ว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  go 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 go
ขึ้นเลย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 ครับขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ ขึ้นมาแล้ว อุ้ยโห อุ้ยเย็ด เย็ดเข้
ต่อตอร์ปิโด
อ๋อเป็นแบบทางใต้น้ำนะเนี่ย เออ
ต่อตอร์ปิโดเหรอ
เออเป็นทางใต้น้ำ มั้งพี่เห็นมันบินขึ้นเลย
เอ้ย บินขึ้นได้
เนี่ย เออเออนี่เครื่องบินฝั่งเราโอ้ ฝั่งญี่ปุ่นมันกำลังจะแพ้แล้วนะฝั่งเรานะ
เราจะไป เรายึดฐานเอมันได้แล้ว ตอนนี้
นี่ได้แล้วเหรอ
พี่กุ้ยขับได้ปะ เรือน มาลองขับดิพี่กุ้ยมาลอง
พี่พี่ไม่ขับพี่ไม่ขับพี่กำลังไอ้นี่อยู่
ไม่ลองมา ลองมาขับ
โอเค ชนแม่ง มา
ลองขับขับเลย
มันขับไม่ได้ขับของเพื่อนไม่ได้
เมื่อกี้หนูเห็นพี่ปุ้มนั่งอยู่
ไม่ใช่นั่งนี้พี่นั่งตรง
ไปมา
ตรงไหนวะเออตรงเนี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปกันไปกัน
ต่อยต่อยเอ้า ตกเรือ ตกเรือ เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปไปเจอกันที่อื่นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่อื่น ไปเกาะเอแล้วกัน เอาล่ะครับ ตอนนี้เราก็ได้แยกกับ น้องของผมแล้วนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมตกเรือผมไปเล่นเลยพี่เลน นะ
ใช่ครับใช่ครับ
เอาเครื่องบินแบบมีต่อตอร์ปิโดเลย
เมื่อกี้พี่กับผม เล่นพิเรนตกเรือตาย ผมก็ต้องออกไปผจญภัยคนเดียว โอ้ยผมโดนฝั่งอเมริกาผมโดนฝั่งอเมริกา
นั่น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  เฮ้ยตอนนี้เราเรากำลังจะยึดฝั่งอเมริกากลับได้แล้วเนี่ย
ตอนนี้ผมกำลังปล่อยตอร์ปิโดไว้ใส่เรือของอเมริกา
ทุกคน ล่วงล่วงล่วงมึงล่วงมึงล่วงมึงแตกแล้ว
เอ้ยต่อตอร์ปิโดไม่ถึงอ่ะ ขับไปเถอะครับ แล้วฝั่งมันจะระเบิดแล้วเราต้องรีบปล่อยตอร์ปิโดไป
โอ้ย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 พักก่อนพัก เดี๋ยวไปพักก่อนเฮ้ยเฮ้ยล่วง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  แตก คือแตกเลย
เป็นเรืออเมริกาหน้าโง่ตุ้ม เอา ขอโทษนะครับที่ผมพูดคำหยาบเมื่อกี้ เซนเซอร์เซนเซอร์นะเซนเซอร์ เราจะเปลี่ยนแบบไปทุกๆหนึ่งนาทีนะครับ
ตันละ
ทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เฮ้ยเดี๋ยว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 
ฐานซีเราโดนยึดอะพี่บุ๋ม
ทำอะไรอ่ะ
ฐานซีเราโดนยึดอะ
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่มุ่งหน้าไปเดี๋ยวพี่มุ่งหน้าไป
หนูจะเรืออเมริกากำลังไปฝั่งเราอะ
เนาะ
ใช่เดี๋ยวหนูกำลังจะไปปล่อย ระเบิด
เดี๋ยวพี่ไปยึดฝั่งซี ไปสนใจไปด้วยเปล่า
ฐานซีอะ
เออ ฝั่งซีเราโดนยึดนี่
ก็ใช่
เดี๋ยวพี่ไปยึดมันกลับมาเอง เนี่ยไอ้แบบนั้นมัน
ดีกว่า
มันเป็นแบบที่มันไม่ค่อยสมจริงแต่มันก็สนุกมากเนี่ยทุกคนเนี่ย มีระบบ น้ำมัน แล้วก็ มีทิ้งตอร์ปิโดแล้ว
แต่ถ้าเราจอดนะ เราจอดมันมันจะเติมน้ำมันให้เราเอง
เออใช่ใช่ใช่ เนี่ยถ้าสมมติเนี่ยทุกคนไม่ไหว ปึ๊บ เนี่ยปล่อยละแล้วก็ลงมาสักพัก ลองขึ้นไปใหม่ นี่มันจะเต็มร้อยเหมือนเดิมเลย น้ำมันเนี่ยเห็นปะ เดี๋ยวเราจะไปยึดฝั่งซีนะ เอ้าแตกเหมือนกันเหรอ มาไปยืน
พวกเราสวสังคมไม่มีพี่หน่วงชีวิตเรานี้ ผมเป็นคน พี่ปุ้ม
พี่อยู่กับวีพี่อยู่กับวี
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเรือดำน้ำไป
เอา เดี๋ยวพี่นั่งด้วย
เดี๋ยวพี่ปุ้มเป็นคนยิงนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นนั่นข้างไหนปะ
โอ้ เฮ้ยมีมันมันมามันมามันมา
เฮ้ย มันจะทิ้งระเบิดมันจะทิ้งระเบิด
เฮ้ยเกาะบีไม่มีเรือดำน้ำอ่ะ
ล่วงล่วงล่วง เอาเรืออะไรมาก็ละ พี่เล่นได้หมด
ดูผู้เสกเลยมันเสกไม่ได้
โอ้โหมีหกเหรียญ
บอล
แตกแตกกูแตกกูแตก
ชาวคนนะถ้าใครเล่นใครเล่นนะ เอาขอให้ทุกคน
สวยล่วง
ของญี่ปุ่นไม่มีนี่เลย
ล่วงหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยต้องจบ
นี่ก็อยู่ฐานอะไรนะ
ต้องจบชีวิต
ฐานอะไรนะ
แตกหนึ่ง
นี่ก็อยู่ฐานอะไรนะ
อาบิม
บี ฮะ
เออ
ก็ก็มาเล่นตามได้นะครับ
ใช่ Get out มิสเตอร์ Beast
What the
มิสเตอร์ Beast เออ เราก็ได้มานั่งน้องผมแล้วนะอันนี้ผมก็จะเป็นตัวยิงปืนนะ โอ้โหเท่ โคเท่โคเท่โคเท่ นี่ไงยิงยิงใต้เรือยิงใต้เรือเออเออสวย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 นี่นี่นี่คันนั้นคันนั้น เออลำนั้นลำนั้นผู้ผิดลำนั้นลำนั้นนะครับผู้ชม
โอ้ยจะไปดู
เออเออยิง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 สอยสอยสอย
ขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้น
ระวังนะเฮ้ยลำไรวะเนี่ยลำไรวะเนี่ยก้ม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 
ลำของเราลำเราลำเรา มันมากับหนูมันมากับหนูลำเรา
ก้มก้ม อ๋อโอเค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 นำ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 
ปล่อยตะบิโด
เฮ้ยเลือดเหลือหนึ่ง
เลื่อนเลย เลื่อนลำมัน
ลำเราเนี่ยเหลือหนึ่งก้มก้มอันนี้มันเป็น ไอ้นี่เรือดำน้ำที่กากที่สุดในเกมแล้วนะทุกคนถ้าใครจะเล่นก็ระวังนะ
ฮะ
อะไรวะ
ฮะ
ทำอะไรอ่ะ
จบ ดูดีดูเดียว
โอ้ย โอ้ย
เจ็บไปก็
โอ้ย เออ ต้องเสียสละ เสียสละชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เออ
อุ้ย เราโดนยึดไปเจอเยอะ
ก็พี่บอกอยู่ให้รีบขับไปนี่ไง ไหนดูนี้เราโดนอะไรบ้าง
ยึดยึดไปเยอะจัดเลย
พี่ก็บอกอยู่ให้รีบไปเกาะบี
ผมยอมเสียสละ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย
เครื่องบินสายแล้วปะเนี่ย เครื่องบินสายแล้วปะ ไม่รู้อะ ยิง
ตายแล้ว
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะ ยิงนี้มันพังไปเลย
ปืนบ้า
เออ หายแล้ว
ไม่เห็นมีเครื่องบินมาเลย
เฮ้ยนั่งด้วยเพื่อนนั่งด้วยเพื่อน สหรัฐอเมริกาชนะ
ไอ้หนูหนูกำลังเล็งพี่ไปอยู่นะ
อีกตาวะ
เราชนะ เย้ เราชนะแล้ว
คาตากลิ
เราชนะแล้ว
เออครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขี้เกียจเล่นแล้ว
เดี๋ยวผมเปลี่ยนแบบเอา
เอาง่ายๆก็คือ
เปลี่ยนแบบ
ไม่มีโลจิกให้อ่าน อืม เพราะฉะนั้น
ไม่มีหนังสิบแปดบวกแล้วอ่านครับ
เพราะฉะนั้นผมไปละ ลาก่อนนะครับท่านผู้ชม
สุดอยู่
อ่ะปิดคลิปด้วยปิดคลิปด้วยอ่ะ
สวัสดีครับลาก่อนนะครับ